Everybody fucking jump!
ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่กับผม SY GamerZ กันนะครับ อ่า วันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ โอ้โห เค้กสามเลยวะ ตอนนี้น่าจะนานโว้ย มีเค้กแบบนี้ เอ้ย มาเล่นน้องลินกันเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเลยกูเนี่ย ที่จริงก็มีฆาตกรตัวใหม่เข้ามานะ แต่ว่ายังไม่ค่อยอยากเล่นตอนนี้ และนี่ก็ไม่ใช่ของผมด้วย โรงเรียนอนุบาล แบ็คแฮมห้าใช่ปะ ไม่ใช่แบ็คแมนนะ อยู่แถวนี้ไหมเนาะ โอเคแถวนี้วะ อยู่ไหมวะ แต่เครื่องนี้ปั่นอยู่นะ มีคนปั่นแต่ไม่เห็นคน ไหนวะ รอยเท้าก็ไม่เห็นอีก หาที่อื่นก็ได้วะ ถ้ามีเสียงรบกวนเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาเอาเอาทำไรอะ ทำไรอะ ทำไรนี่ นั่งทำไร ไปไปไป นั่นละนั่นละ อันน่ะอันแน่กลับอีก อ่ากลับขึ้นบน ดีเสียงเท้าอยู่ โอเคเจอ เจอ เจอ ไปดีครับ ไปดีครับ วนปะ อันแน่วนอีก อุ้ยอุ้ยรออีก มีการรอวางไม้ อ่ะ อ่ะ เอาดิ เอาดิ ไม่โดดดิ เอ้า ไม่มาวะ อุตส่าห์รอให้มาแหละ แต่ไม่มา อันแน่ อันแน่ชอบเล่นเครื่องเราอะ ไปคนแรก ทำไมตอนนี้เหมือนว่าปั่นเครื่องซาเอ้า กำลังจะบอกว่าปั่นเครื่องซาเพราะว่า ขนาดได้คนหนึ่งแล้วยังไม่เสร็จสักเครื่อง แต่พูดปุ๊บยังไม่ทันขาดคำเลย อันแน่ อันแน่ อันแน่ย่องทำไมเราฮะ เห็นตั้งแต่อยู่หน้ารถแล้ว สวยปะ อุ้ยเสร็จอีกแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยอันแน่อันแน่ไม่ได้แดกหรอก เฮ้อ แดกหรอก ไปละ ไปไหนลุง ลุงโอเคปล่อยเขาไปเอาลุงก่อน เอาลุงก่อนอุ้ย ลุงขอสักแผลลุงเอาอุ้ยวืดได้ไงวะเมื่อกี้ ไม่วืดแล้วเว้ยใกล้ขนาดนี้อุ้ย โอ้ยโอ้ย เจอทุกตาเลยเว้ยไปสายเนี่ย ไปไหนแล้ววะ เออ เอาโหเจอเยอะด้วยเอาคนนี้ก่อนเว้ย อีกคนไปไหนไม่รู้ให้คนนี้ก่อนละกัน ยังรอดูเพื่อนด้วย อ่ะเอาเอาเอาเราเอาเอาเอาดิเอาดิเอาดิอ่ะ อ่ะ โอ้ย เรามีการรอบล็อกด้วย มามาเราบล็อกเราอ่ะ มาดิ มาดิ อืมอืม เขาเรียกว่าฟันคู่ฟันคู่ ล็อกกิ้งเราฮะอืม อืม อ่ะอ่ะสวยดิ ไม่สวยอีกเอาเอา คนเดิมก็ได้เว้ย สวยยัง สวยยัง ยังไม่มาเว้ย ไป แขวนคนนี้ก่อนก็ได้วะ อันแน่มาวะ มาวะ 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 เก็บแต้มในลุง ตามลงไป อันในลุงเก่งเราฮะ เฮ้าเฮ้าเราไป ไป เสาสอง จำไว้ดีๆตอนนี้ขอแต้มหน่อย เอาเอา กูฟันอะไรกูวะไม่รู้เว้ย เฮ้ยทำไมบล็อกกันเก่งจังวะ บล็อกเก่งกันจังอะฮะ ข้างล่างวะ อันแน่อันแน่ อย่างโหดกระโดดตีครับน้องๆ เด็กๆไปน้อง กระเทือไมโซแม่ม แต่นี่ขอเก็บแต้มเว้ย เอาสักสี่หมื่นเลย อันแน่ อันแน่ รวมตัวกันอยู่นี้ รวมตัวกันเนี่ยอีรวมตัวกัน รวมตัวกันเก่งเราอะฮะ ซ่อมฮิวเหรอ อันเนี้ยโดดไปละ โดดไปแล้ว ตามไป คนที่นอนข้างล่างมีคนสูบยังวะ ไปไหนละ เสียงตรงนี้ โอเค เออ ขามานี่ ไปไปไป ไปเลยไม่สาวน้อย ข้างล่างวะ ห้อง วี ไอ พี เว้ย เข้าไป เยี่ย ไปไหนแล้ววะ ขึ้นตามไป อยู่ไหนกันเอ่ย เดี๋ยววิ่งตกอีกกู ยิงวิ่งโง่ๆอยู่ ไหนเนาะคนดี ไหนนะ อันแน่ อันแน่ วนเดี๋ยว อ่ะ วนไม้อะ วนไป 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 วนเกแค่ไหนก็วนไปอะ อ่ะ วางแล้วเจ้าเนี่ย โอเค เอาวนอีกอ่ะ เอา เอา อันแน่ อันแน่ มีการล็อกโลบ เหมือนรู้อ่ะ เหมือนรู้อ่ะ เหมือนรู้งานอ่ะ อ่ะ โดด เอา เอา โดดแบบนี้ก็เจอพี่ดีครับ แน่ มีคนช่วยกันแล้ว ไม่สนเว้ย เอาลุงก่อน ลุงพักก่อนลุง ลุงมาวะ ลุง ลุง อ่า เป็นไง รู้จักเปล่า เอส วาย จิตสัมผัสอะ ไม่ใช่ริวจิตสัมผัสเว้ย เออได้คนหนึ่งแล้วคนที่สอง คนนี้มันจะยังไม่โดนเว้ย ไหนเนาะ วิ่งไปไหนจ๊ะ ต้องโดนแล้วสัตว์เนี่ย ต้องโดนแล้ว ต้องโดนแล้ว ไปตามไป จะเอาอะอยากได้อะ ขอหน่อย อ้าว เอาโดนยังไงวะเมื่อกี้ โดนได้ไงไม่รู้ แต่ที่รู้เหมือนมีคน เหมือนได้เสียงไฟสาย แล้วแล้วมันก็ใช่อ่ะ คนที่ใช่ยังไงก็โดน แต่คนที่โดนยังไงก็ใช่ กูพูดอะไรไม่รู้ กูมั่ว เออ อ่ะ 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 วนอีกอ่ะ วนไปอ่ะ เอาดิ เอาดิ อืม อ่ะ ทำลายแม่มนี่ ไปไหนละ วนเก่งเราอะฮะ มา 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 มานี่เลยมา ไป เล็กสั้นขยันฟันเว้ย ยังเหลืออีกเครื่องนึง จะได้ไหมวะกู แต่ไม่เป็นไร ไหนวะ แถวนี้เปล่าวะ รอช่วยเพื่อนอัพเปล่า อันแน่ อันแน่ อันแน่ซับเล่นเครื่องเราอะฮะ เอา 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 มีการยืนรอแลกด้วย ก็ได้ดีครับ ก็ได้ดีครับ สวยเปล่า มาดักเว้ย ไปไปไปตามหามัน Come on อยู่ไหนวะ ช่วยเพื่อนยังเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย เหมือนได้ยินเสียง เหมือนได้ยินเสียง อันแน่ อันแน่ อันแน่จีแตกนะ เอา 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 อีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหน ไม่รู้ว่าเป็นใคร ตามหาก่อน ออกมาเถิด ออกมาเถิด อยู่ไหนวะ เอ่อ ไหนวะ อันแน่ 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 ชอบเล่นเครื่องเหรอ ฮะ ฮะ ต้องโดนแล้วสัตว์อุ้ย ไม่โดนยังไงวะ ไม่รู้ แต่ที่รู้ตามก่อน ตามก่อนสัตว์นี้ตามก่อน อ่า อ่า เอาคนนี้ก่อนเว้ย อัน อัน อันแน่ เอ้า ผิด เอ้า เอ้า วางผิดชีวิตเปลี่ยน เอ้า ไปช่วยเพื่อนคนนู้นละมั้งคนนู้นน่ะ ไหนวะแถวนี้ละ เอ้ย ลุกเร็วจังเลย ลุกเร็วกันจังเลย ไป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  ฝันจับจับเว้ย อ่า อ่าเนี่ย อันแน่ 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 เอาลุกอีกแหละเฮ้ยเอ้ย ลุกจังวะ อืม ลุกจัง ลุกกันจัง เออ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ประตูอยู่ตรงนี้วะ อ่า ลูกสาม สี่หาแล้วครับท่าน สี่หาแล้วครับท่าน อ้าว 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 ให้มันได้อย่างนี้ดิ อุ๊ย อุ๊ย วิ่งไปหาเพื่อนเหรอ อืม ไม่ให้เล่นไม้เว้ย อ่ะ ต้องโดนแล้ว อุ้ย ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึง แต่เขาคิดถ่วงนะ ลงไปแล้ว จะเอาเว้ย ขอสักสองคนก็ดี อ่า รอมาหาเพื่อนอีก เหมือนได้ยินเสียงเพื่อนเมื่อกี้ น่าจะอยู่ข้างในมั้ง เอาสักสองคนก่อนแล้วกัน เอาคนนี้ก่อนเว้ย ไหนแล้ววะ เอ้าทางลงอยู่ไหนวะ แป๊บแป๊บแป๊บหาทางลงไม่เจอ แล้วตรงนี้แป๊บ อืม เอ้ยเครื่องนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเว้ย ปั่นเก่งจังฮะ ปั่นกันเก่งจัง เอาเอาช่วยเพื่อนละเอา เอา เอา ไหนวะ อุ้ย อ่าตันตู้ นึกว่านั่ง นึกว่ามันเดิน อ่า ไปวิ่งไปหนู ตามไปดิครับ ไหนวะ ปั่นเครื่องเก่งจังวะพวกเนี้ย หืม ทำไมปั่นเครื่องเก่งกันจังฮะ ฮะ มาดิมานี่ดิ อ่า อยู่ไหนกันวะ ออกมาได้แล้ว กระทืบแป๊บ อันแน่ช่วยเพื่อนอันแน่ ช่วยเพื่อนเก่งเราอะนะ เอาไม่ลงด้วยเอา เอาเอาตาดำเว้ย จ่าดำจ่าดำ เอาคนอื่นก็ได้วะ อันแน่ ช่วยเพื่อนเก่งของพวกเนี้ย ช่วยกันยับเลย ยอมรับเลยว่า ช่วยเพื่อนเก่งกันมากเลย แต่ไม่ต้องห่วง กลับผมจะตามล่าเอง อ่า อ่ากล่องเครื่องมือ ขึ้นปะ เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ มันจะเห็น มาปะ มาปะไม่มากูมาเองอะ มึงไม่มากูไปหาเองอะ เอาดิ ไหนแล้ววะ เฮ้ยได้ยินเสียง แล้วก็มีรอยเท้าแล้วก็เจอคน เอาเอาเอาล่อมาหาเพื่อนเอา เอาจะเสร็จแล้วเครื่องเนี้ย ใจเย็นๆดิปั่นเก่งจะวะ เก็บไว้ก่อน หวังว่าคงจะไม่มีใครเอาไม้ทุบหัวกูนะ อ่ะอ่ะ เราช่วยเพื่อนอ่ะเราอ่ะ เอ้ ไม่ไหวแล้วนะเว้ย มานี่ดิ มานี่ดิ เฮ้ย สั้นไปหน่อยโทษที เอาไหมเอาไหม อ่าปั่นอีกละ อันแน่ อันแน่ อยู่ทางนี้อะเป้า ฮัลโหล เจออยู่ที่ไหน สบายดีอะเป่า อยู่ไหนกันเนาะคนดี อันแน่เจอว่ะ เริ่มติดกับคำว่าอันแน่แล้วเนี่ย อันแน่ ชอบจูกเหรอ ช่วยกันแล้ว เอาคนนี้ก่อนโว้ย ไหนวะ เอ้าไหนวะ อ่าเจอ ตามไป ตามเข้าไป จะไปไหนอะตามไป อย่าวันเดี๋ยววันมามาก อุ้ยตันตู้อีกแล้วอะ อ่ะตันเลยอะ ยอมให้ตันอะ มา มา อ่ะ มาปะโดดดิ โดดดิ อ่า ขอตันสักที ขอตันกับสักที เอาเอารอช่วยเพื่อนอีกแล้ว รอช่วยเพื่อนอีกแล้ว อ่ะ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  อ่ะบล็อกอ่ะบล็อกอ่ะ เปิดประตูแล้วแล้วน่ะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อ่า ไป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  เอ้ยเก็บสองอีกแล้ว อุตส่าห์นึกว่าจะได้เก็บสี่แต่ช่วยเพื่อนกันเก่งจังเลยตาเนี้ย ช่วยเพื่อนกันเก่งจัด เออสามหมื่นเอ็ดว่ะ เริ่มง่วงละ จี จี ไง สามหมื่นเอ็ดอะครับน้องๆแรงแต่ละคนก็โหดทั้งนั้นเลย สุดยอดเลยตอนนี้แรงแต่ละคน ระดับโหดๆกันทั้งนั้นเลย ไม่น่าละถึงช่วยกันเก่งจัง ช่วยกันเก่งจัดเลย ดู เออ ถือว่าใช้ได้ตอนนี้ สามหมื่นเอ็ดเว้ย โอเคครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุก คอมเมนต์ทุก Like ที่ คอยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปอยู่นะครับผม ยังไงก็ช่วยกันฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.